ครับสวัสดีครับมื้อนี้ ผมสิมาอ่านคอมเมนต์นะครับ อ่านคอมเมนต์ท้ายรถบรรทุกนะครับ พี่น้องคนไหนถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเด้อ ครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งคอมเมนต์หลังรถบรรทุกกันครับสิมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังทุกคนครับ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เสียงหัวเราะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วก็ มาอ่านคอมเมนต์นะครับพร้อมแล้วก็มาดูคอมเมนต์ ท้ายรถบรรทุกนะครับ ไล่จาก ด้านซ้ายเลยนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูกัน ได้ไหมครับ ชุมชน คน10 บาท ขวัญใจ สหายสายบรรทุก แฟนฉัน CMB เพื่อนสนิทมิตรสหาย สายบรรทุก โอ้โหครับเฟี้ยวฟ้าวมากครับคำคม เป็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ สหายหลวง ไม่หลวง ไม่หลวงทีเลยโอ้โหสุดยอดครับเป็นคนที่คิดคอมเมนต์ขึ้นมานะครับ มึงเพื่อนกู FC 1242พวกนายมัด พวกนายมัดนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ได้ใจ FC ลูกสาวลานะครับ เย็ด019นะครับ ต่อไปนะครับ คอมเมนต์ต่อไปทีมงานโอเคป่ะ คุณชายรถบรรทุก สังกัดนะครับ811นะครับผม ต่อมาด้วยอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ทีมงานธีรศักดิ์ เพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับ ต่อมาด้วยทีมงาน เอาให้ลั่นนะครับเอาให้ลั่น BS ไม่เป็นไรพี่ชอบ ต่อไปโอ้สหายสายรัวนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทีมงานวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ Thailand โอเค5119นะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ครอบครัวมันทุกเม็ดนะครับผม16047นะครับ ใจมันรักนะครับ1902นะครับ เบาได้เบานะครับผมสายบรรทุกไทยแลนด์นะครับ ต่อไปอีซูซุนะครับผม คอมเมนต์น่ารักมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรพี่ชอบ โอเคตามนั้นโอ้โห คำคมนะครับสุดๆนะครับ อะไรของมึง วิ่งขวา มิดมึงก็ไม่ได้ พวกนายมัดนะครับ โอเคไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ พวกนายมัดนะครับ รู้หน้าไม่รู้ใจ631นะครับ อย่าสนิทก็ติดว้าว พวกนายมัดนะครับ สติกเกอร์นี่น่าจะเป็นของพวกนายมัดนะครับ กระบี่มือหนึ่งพวกนายมัด อ่อนแอก็แพ้ไป FC พวกนายมัด ชีวิตติดซิ่ง อยู่นิ่ง คงไม่ได้ FC พวกนายมัดนะ มิตรภาพสามช่า พวกนายมัด มึงมันลั่น โหคำนี้ก็สุดๆนะครับ11611ครับ พวกนายมัดนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับพวกนายมัดนะครับ สหายสายลุยนะครับไม่คุยให้มันเสียเวลานะพวกสายสายมัด ปอมแปมอะไรรถยนต์ ผมเจอคอมเมนต์หนึ่งนะที่ท้ายรถกระบะ น่าจะเป็นชื่อร้านนะครับ ร้านกาแฟแต่ดำร้านกาแฟแต่ดังสามช่านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ ใครมีคอมเมนต์ดีก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ